ไปกดรับซิโก้กัน ค่าพลังของซิโก้เป็นยังไงบ้าง ดู teaser กันหน่อย อืม สวยอยู่นะ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน มีคนอยากได้ Epic Booster Zico ไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ว่าจะเอามาได้ยังไง ทุกคนจำได้ไหมครับว่า ไอ ดี หลักของตัวเองที่ใช้อยู่เมื่อก่อนตอนสมัคร ไอ ดี ใหม่ๆ เลือกประเทศไหน เลือกประเทศไหนไปบ้าง ปกติแล้วถ้าเป็นประเทศไทยของเรามันไม่มีใน list ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนส่วนมากจะเลือก Other ผมเช่นกันครับ ผมก็เลือก Other ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปไม่ได้นะ เปลี่ยนไม่ได้ครับสำหรับเงื่อนไขของการรับ Epic ติด Booster Zico ในแคมเปญล่าสุด มีแค่ สาม ประเทศทุกคนที่สามารถรับได้ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา สอง เม็กซิโก และ สาม บราซิลครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนสร้าง ไอ ดี ใหม่เพื่อรับซิโก้ คลิปนี้ผมขอเลือกบราซิลครับ แต่ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี เก่าที่ลงทะเบียนไว้เป็นประเทศ สาม ประเทศนี้ สหรัฐ เม็กซิโก และบราซิล ก็สามารถรับ Epic Zico ฟรีได้นะครับ แต่สำหรับ ไอ ดี ที่เลือกเป็น Other เหมือน ไอ ดี หลักของผม หรือเลือกประเทศอื่นที่ไม่ใช่ สาม ประเทศนี้ก็เสียใจด้วยครับ คลิปนี้ขอเลือกบราซิลครับเงื่อนไขมีแค่นี้ มีแค่ สาม อย่าง ก็คือ สาม ประเทศ และ ไอ ดี เก่าที่เคยสร้างไว้เลือก สาม ประเทศนี้ หรือ ไอ ดี สร้างใหม่ที่เลือก สาม ประเทศนี้ แค่นั้นครับ แค่นั้นจริงๆ แล้วมีเวลาจำกัดด้วยทุกคน มีเวลาจำกัดครับ เดี๋ยวไปดูว่าเวลานี้จำกัดจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานที่เกมปิดอัปเดต ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเวลาเข้าเกมไปใหม่ อาจจะมีเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเลือกเป็นประเทศบราซิลแล้วกัน แต่ไม่จำเป็นต้องเลือกทีมบราซิลนะทุกคน จะเลือกทีมอื่นก็ได้ แต่ผมขอให้เข้าบรรยากาศครับ ขอขอเข้าบรรยากาศหน่อย จัดไปที่บราซิลนะ ให้เข้าบรรยากาศกับการรับ Epic โอเคครับ หลังจากที่ปิดเสียงเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ ผมจะพาทุกคนไปรับ Epic ติด booster ซิโก้กันครับ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปรับ พาทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน เงื่อนไขของการรับ Epic ติด booster ครับ ต้องเป็นสามประเทศที่ผมบอกเมื่อกี้ และ และทุกคน ตรงนี้แคมเปญจากวันนี้ไม่ใช่วันนี้จากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ต้นปีหน้าครับ เก้าโมงเช้าวันพฤหัส แต่มีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ เมื่อซิโก้เข้าไปอยู่ในกล่องข้อความของเราแล้ว ต้องเปิดรับภายในวันที่ สิบแปด มกราคม ก่อน เก้าโมงเช้าเช่นกัน ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ก็ประมาณ ยี่สิบ วันเนาะประมาณนะครับ โอเค ไปครับ ไปกดรับซิโก้กัน แล้วดูไปดูว่าค่าพลังของซิโก้เป็นยังไงบ้าง ดู teaser กันหน่อย อืม สวยอยู่นะ ร่างนี้ตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ทุกคน ผมไม่แน่ใจว่า เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้า ใครอัพได้ เก้าสิบเก้า บอกผมหน่อย แต่ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่า ทีนี้โปรแกรมจะถึงไหม จะอัพได้ไหมนะ เวล สามสิบสอง ครับ อายุในเกม สามสิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ซิโก้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรฟลาเมงโก ในลีกบราซิลครับ Epic ร่างนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สโมสรฟลาเมงโก Playstyle Classic Number ten ครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม Classic Number ten น่าจะแสดงผลในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ เท่านั้น ซี เอ็ม เอฟ ไม่แน่ใจ ตำแหน่งที่เล่นได้ สอง ตำแหน่งค่าพลังไม่ตก เอส เอส กับ เอ เอ็ม เอฟ ครับ แต่ ซี เอ็ม เอฟ เล่นได้แต่ค่าพลังตก Classic Number ten น่าจะแสดงผลในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ และ ซี เอ็ม เอฟ ล่ะ ผมว่านะ เดี๋ยวพาไปดูครับ เอ ไอ Playstyle มีหนึ่ง Playstyle ครับ Machine Run เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลทะลุทะลวงกินแดนคู่แข่งได้ดี ประมาณนี้ แล้วดูฟอร์มการเล่น การใช้เท้าข้างไม่ถนัด ซิโก้ถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้าย นานๆใช้ครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ สี่เต็มสี่ very high ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาดีค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะ low ครับ Passing บวกสองครับ ส่งบอลสั้นจ่ายบอลยาว บวกสอง ลูกปั่นโค้งและ Kicking Power เตะแรง บวกสองครับ สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max ครับ Cut Behind Turn สกิลเลี้ยงบอล Chip Shot Control ยิงลูกชิป Dipping Shot ยิงมุดมุด Acrobatic Finishing ยิงลูกท่ายาก First Time Shot ยิงจังหวะแรก One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Pass จ่ายบอลทะลุช่อง Outside Curler สกิลปั่นก้อย Gamesmanship สกิลเรียกฟาวล์และสกิลกัปตันครับ ถ้าจะให้เปิดเพิ่ม แนะนำใส่ประเภทสกิลยิงประตู หรือว่า Double Touch Maxi Turn ประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็น Fighting Spirit อ่ะไปดูกันก่อน การสร้าง ไอ ดี ใหม่มีรางวัลเยอะนะทุกคน ซีซั่นแคมเปญของลีกอิตาลี เอซีมิลานและอินเตอร์มิลานนะครับ เปิดเปิดฟรีกันอยู่ช่วงนี้เนาะ ได้อยู่นะ สกิล training program และได้ฟรีอีก ห้าสิบ ทอง อืม แต่ช่วงนี้ไม่มีเปิดฟรีนะ แล้วเมสซี่ตัวแจกก็ยังได้อยู่นะครับ รับ training program ดีกว่า เดี๋ยวเราไปอัพซิโก้ว่าจะได้ไหม แค่นี้อะทุกคน คงไม่พอเนาะ คงไม่พอครับ Training program ไม่น่าจะพอครับทุกคน เวลสามสิบกว่านะ นี่ เวลสามสิบกว่า สามหมื่น คงไม่พอครับ ได้แค่ ยี่สิบเอ็ด เวลเอง เอาเป็นว่าใครได้ซิโก้ฟรีก็มาเม้นมาแชร์มาบอกเพื่อนๆหน่อยว่าใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วอัพเวลตันได้เท่าไหร่ เก้าแปดเก้าเก้า หรือ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ผมคิดว่าประมาณการอยู่ที่ เก้าสิบแปด แต่ในตัวแอป Database ก็ให้มาที่ เก้าสิบเก้า นะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวแอปจะตรงไหม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ อัพลงไปเป็นข้อมูลใหม่เนาะ บางครั้งแอปก็ไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าใครใช้แล้วได้เท่าไหร่ก็ขอเม้นบอกกันหน่อย เม้นบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ ใครที่อยากได้ซิโก้มาใช้ อยากทดลองใช้ซิโก้หรือปั้น ไอ ดี ไก่ซิโก้ บวกกับ ไฮไลท์เมสซี่ตัวแจก ก็สามารถสร้าง ไอ ดี ใหม่ได้ เหมือนผมที่กำลังสร้างอยู่ครับ โอเค คลิปนี้มีประมาณนี้ สำหรับใครที่มีคำถามหรือ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Epic Booster Zico ก็สามารถเม้นถามกันได้ใต้คลิป หรือว่ามีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับตัวเกมก็สามารถเม้นถามกันได้ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ครับ ขอบคุณครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย